สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่คอยเป็นห่วงเป็นใยแอดมินนะคะแอดมินก็หายดีแล้วนะคะแอดมินก็จะมาทำหน้าที่นะคะ แนวทาง มอบให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ แอดมินก็ไม่ได้ ขึ้นไลฟ์สดนานแล้วเนาะต่อไปนะคะแอดมินก็จะขึ้นไลฟ์สดนะคะเม็ดเดียวนะคะ ประมาณนะคะประมาณ แนวทางออกนะเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นนะคะขึ้นไลฟ์สดนะคะใครที่ว่างนะคะรบกวนไปรับชมนะคะแนวทางแม่นๆนะคะเนาะบางทีคลิปอาจจะไม่เด้งนะคะตอนเช้าเนาะ ไม่แน่อาจจะเด้งตอนไหนก็ไม่แน่นอนนะคะเพราะว่าเน็ตแอดมินก็ช้าจริงๆนะคะแอดมินก็หายดีหายปกติแล้วแข็งแรงแล้วนะคะก็จะพูดเก่งนะคะพูดแจ้วๆเลยนะคะพูดแบบไม่ยอมหยุดเลยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะหรือต้องป่วยอีกครั้งเนาะ <laughs> เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องจะรำคาญนะคะพูดเก่งพูดเยอะนะคะ ธรรมดาเนาะพี่น้องเราไม่มีเพื่อนคุยนะคะแอดมินก็ขอพูดคุย หน้ากล้องนะคะเพราะว่าแอดมินก็ ใช้ภาษาตัวเองเนาะพูดนะคะอาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดนะคะเพราะว่าแอดมินก็เป็นคนต่างจังหวัดนะคะเป็นคนพูดภาษาบลู หรือภาษาโซ่นะคะบ้านแอดมินก็มี8เผ่าด้วยกันนะคะ โอเคนะคะเราก็มารับชมนะคะแนวทางฮานอยนะคะสูตรมัดรวมนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีนะคะ มี8นะคะมี5มี4นะคะมี1นะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ใครยังไม่ได้แอดไลน์ ID ของแอดมินนะคะแอดมินแปะไว้แล้วนะคะเขียนไว้ให้แล้วนะพิมพ์คำว่า love นะคะ LOVE นะคะ170788นะคะแอดมาได้นะคะแอดมินลงให้นะคะแล้วก็จะมีสูตรหนึ่งนะคะที่แอดมิน ให้ตลอดนะคะสูตรงบน้อยนะคะ ตัวเลขจะน้อยลงนะคะ เพราะว่าแอดมินไม่สามารถเอามาลงหน้าช่องได้นะคะเพราะว่าสูตรนี้นะคะแอดมินจะได้ประมาณ เกือบแนวทางเฉพาะกิจมานะคะแค่ไม่กี่นาทีนะคะประมาณสัก30นาทีนะคะหน่อยเฉพาะกิจจะมานะคะแอดมินได้ประมาณนี้แล้วแอดมินไม่สามารถลงเป็นคลิปได้นะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะใครอยากได้สูตรงบน้อยนะคะ ไม่กี่คู่นะคะ สูตรนี้ประมาณ 4-5 คู่ประมาณนี้ 3-4 คู่ใช่นะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะสำหรับชุดเด่นนะคะแอดมินก็ให้ไปนะคะ83นะ03 49นะคะ98นะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกันของเรานะคะก็จะมี69นะคะ15 50 75นะคะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะ33นะคะ2288นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมีนะคะมี03นะคะมี50นะคะ98แล้วก็69นะคะ1 2 3 4แล้วก็83นะคะตัวที่ชอบนะคะ5คู่นะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า